ตรุษจีนปีนี้แฟนหนังเมืองไทยเตรียมรับอั่งเปาซองยักษ์เป็นความสนุกสนานครั้งอลังการจากผู้ชายคนนี้
กาลครั้งหนึ่ง มังกรทมิฬแห่งทะเลบูรพาอสุรกายที่ปรากฏตัวทุกๆพันปี และนำหายนะมาสู่มวลมนุษย์สนุกไหมล่ะเล่าให้ฟังแค่นี้ตอนจบของเรื่องนี้ยังไม่เล่า แต่มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว
แจ๊คกี้ ชาน Knight of Shadows โคตรพยัคฆ์หยินหยาง ผลงานภาพยนตร์ฉีกแนวฟัดแจ๊คกี้ ชานจับมือผู้อำนวยการสร้างไซอิ๋วกำเนิดวานรพาคนดูตะลุยโลกการต่อสู้สุดแฟนตาซีเมื่อเหล่าอสูรแห่งตำนานฝ่ามิติเข้ามาสร้างความปั่นป่วนในโลกมนุษย์ ถึงเวลาที่โคตรพยัคฆ์นักล่าอสูรอย่างภูทรงหลิงนำทีมเหล่าเพื่อนพ้องอสูรฝ่ายคุณธรรมและสองนักล่าอสูรปีศาจหนุ่มผนึกพลังกังฟูตวัดผู้กันเทพผสานพลังเวทสยบปีศาจเปิดฉากต่อกรกับกองทัพอสูรร้ายสารพัดชนิดที่อลังมันฮากำนันความสุขให้ผู้ชมทุกเพศทุกวัยไปสนุกด้วยกัน ร่วมส่งอั่งเปาความมันด้วยทีมดาราหนุ่มหล่อสาวสวยที่ฮอตแดนมังกร
ช่วยด้วยอสุรกายไล่งับอ่ะ
เป็นมนุษย์
ใครกันน่ะ
เป็นใครไม่รู้แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
ไป
รวนจิงเทียนรับบทจอมยุทธกระบี่เงาจงฉูซี่รับบทปีศาจสาวสู่วิญญาณและหลินโป๋หงในบทมือปราบปีศาจบรรดาโลกอสูรตระการตาจากฝีมือทีมเทคนิคพิเศษอันดับหนึ่งประเทศจีนอสูรบุกแดนมนุษย์ตวัดผู้กันพร้อมสู้ตรุษจีนนี้เฮงเฮงรับความบันเทิงจากความตั้งใจของแจ๊คกี้ ชานเพื่อแฟนๆชาวไทยทุกคน
พวกทั้งฟ้าดินมีทางเดียวสยบเจ้าได้กับดักปีศาจยักษ์ที่ชานโคตรพยัคฆ์หยินหยาง
อืมแกคือไอ้หลวงนอกปูทรงหลิงใช่ไหมะ
ลุงคนนี้แหละที่เล่าเรื่องปีศาจและหลอกขายหนังสือ
ไม่ได้หลอก
ห้ากุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์